สวัสดีครับวันนี้MOTO9 ชวนทุกท่านมาประหยัดค่าพลังงานกันนะครับ เนื่องด้วยในปัจจุบันนี้ราคาน้ำมัน ถีบตัวสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แนวโน้มการใช้น้ำมันก็สูงขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเรามาหาทางเลือก โดยการใช้ก๊าซ LPG กันดีกว่าครับ เพราะว่าราคาน้ำมัน ในอนาคตผมเชื่อมั่นว่ามันสูงขึ้นแน่ๆครับ เรามาวางแผนการใช้พลังงาน ก๊าซ LPG 10 ปีข้างหน้าครับ แล้วเราจะมีเงินเก็บส่วนต่างจากค่าน้ำมันและค่าแก๊สเนี่ยทำให้เราสามารถมีเงินเก็บได้ด้วยครับ และเป็นพลังงานทางเลือก ที่อยู่กับเมืองไทยมันยาวนานมากแล้วครับในปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันเนี่ย ลิตรละประมาณ40 บาทบวกลบนะครับเติมเต็มถัง1ครั้งเนี่ย ถ้าเป็นดีเซลก็มากกว่าเกือบ 2,000 นะครับถ้าเบนซินก็ 2,000 กว่าถึง 3,000 นะครับ
เพราะว่าราคาน้ำมันแพง
ครับ โอเค
ติดแก๊สตอนนี้ก็จะประหยัดถึง 70%ครับพี่
ใช่ 70%เนาะแป๊บเดียวคืนทุนละ
ครับ
โอเค
แป๊บเดียวครับพี่
ครับผมประหยัดขึ้นแน่นอน 70% ฮะอย่างที่น้องต้อมบอกนะครับ อันนี้เรามาดูวิธีการคิด ส่วนต่างกันนะครับ ว่ามีแนวคิดยังไงครับ ราคาน้ำมันเบนซินลิตรละประมาณ43 บาทบวกลบนะครับ แต่ราคาแก๊ส LPG ตอนนี้ลิตรละ13 บาทนะครับแน่นอนราคาต่างกันประมาณ30 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะส่วนต่างก็ประหยัดไป 70% แล้วครับนะฮะราคาเบนซิน43 บาท LPG 13 บาท ต่างกัน30 บาทนะครับคิดเป็น 70% นะลดจากราคาน้ำมันลงมาเนาะเพราะฉะนั้น ประหยัดไปแน่ๆ 70% ถ้าเปลี่ยนไปใช้ LPG ครับ คราวนี้ ถ้าเราเดินทาง วันละ100 กิโลถ้าใช้น้ำมันนะฮะถ้าใช้น้ำมัน95เนาะประมาณลิตร43 บาทนั้น ใช้10 ลิตรก็ประมาณ430 บาทเนาะ นะครับทำงาน20 วัน ก็430คูณ20ก็ประมาณสัก 8,600 บาทประมาณนั้นฮะ ตีมกลมว่า 8,600 บาทเนาะ เพราะ1ลิตรวิ่งได้10 กิโลครับนะครับ แล้วถ้าใช้ LPG ล่ะเดินทางเท่ากัน นะครับ LPG เนี่ยลิตรละ13 บาทคูณ10 ลิตรนะฮะ ใช้ประมาณ130 บาท ทำงาน20 วัน ใช้ LPG ไป 2,600 บาท นะครับ 2,600 บาทเนาะเพราะมันลิตรละ13 บาทเองนะครับ ในอัตราส่วนที่เท่ากันนะกินเท่ากับน้ำมันเลยนะครับเพราะฉะนั้น1เดือนเราจะเหลือเงินเท่ากับ 8,600 ลบ 2,600 ประมาณ 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งเหลือประมาณ 72,000 บาทหักค่าติดตั้งไป 20,000 บาทนะครับ10 ปีเราประหยัดไป ประมาณ 720,000 บาท ด้วยอัตราน้ำมันเท่านี้นะครับ ซึ่งเชื่อมั่นว่ามันอาจจะสูงกว่านี้นะครับ10 ปีเรามีเงินเก็บประมาณ 720,000 บาท ส่วนต่างจากค่าน้ำมันนะฮะอาจจะมีค่าซ่อมอะไรแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ เหลือประมาณ 600,000 แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูว่าการติดตั้ง ปัจจุบันนี้ปลอดภัยหรือยังนะครับ ก็ ต้องมาที่ร้าน Engineer Gas ครับ มาหาน้องต้อม น้องต้อมจะเป็นผู้เฉลยครับ ติดตั้งแก๊สตอนนี้ ปลอดภัยไหมครับหมายว่าการใช้งานเนี่ยมีคนถามมาเยอะเลย
จริงๆจริงๆวันนี้มันผมว่ามันเสถียรละความปลอดภัยค่อนข้างครบถ้วนละสมมุติถ้าเกิดแก๊สรั่วสมมุตินะครับแก๊สรั่วเนี่ยมันก็จะมีตัวตัด
ครับ
multi valve ที่ถังตัดอัตโนมัติถ้าด้านหน้ารั่วก็จะมี MAP sensor หรือตัวอ่านแรงดันจะจับว่าแรงดันตกแล้วก็ตัดเป็นน้ำมันอัตโนมัติครับ
อ่า ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้
จริงๆทุกอย่างมันเสถียรน่ะแล้วนิ่งแล้วก็สมบูรณ์หมดแล้วครับ
โหเนาะ
วันนี้ปลอดภัยเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรก็ไม่มีแล้วครับพี่
นี่ติด10 กว่าปีไหมร้านนี้เนาะถ้าติดตั้ง 20 ปีนะ
จะ 20แล้ว
20 ปีเลยเนาะ
17 ปีแล้วครับพี่
โอ้โหมั่นใจได้นะครับ
ก็ซ่อมทุกอย่างครับ
โอ้นี่ อันนี้ทำเพื่ออะไรครับ
เช็ครั่วครับเป็นเครื่องเช็ครั่ว
อ๋อไม่ใช่เช็ครั่วด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอดอ่ะ
ในกรณีถ้ารั่วก็เครื่องก็จะร้องบอกเราครับ
อ๋อครับ
แต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเรายืนหน้ารถเราก็จะได้กลิ่นร่วมด้วยครับ
อ๋อครับ
หมายถึงว่ามันจะมีกลิ่นเหมือนเราตอนจังหวะที่เราเติมแก๊ส แล้วน้องปั๊มแก๊สเขาถอดสายออกครับ
ครับ
มันก็จะมีกลิ่นของ LPG ถ้ารั่วนะครับปกติเราก็จะมีกลิ่นได้กลิ่นด้วยเครื่องมันก็จะร้องด้วยครับพี่
อ๋อครับ อ๋อครับ
หนึ่งถ้าเราฟังจากเสียงนะ
ได้ได้ได้
แต่ค่าสัดส่วน millisec การจ่ายอะไรมันใกล้เคียงกันอยู่
นี่ครับ
ครับ โอเคครับประมาณนั้น เอ๊ะตอนที่ติดตั้งในรางลิ้นปีกผีเสื้อไหมพี่
ล้างครับเห็นเขาบอกล้างให้ผมหมดเลยอะ
ล้างไปแล้วเนาะ ล้างไปแล้วเนาะน่าจะลิ้นทำตั้งแต่ตอนนั้น
ล้างอัดกาวอัดซิลิโคนอัดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ
ครับต้องซีลกาวเพราะว่าไอ้ยางมันจะกระด้าง
อ่าครับ
มันถ้ามันเป็นของใหม่ป้ายแดงแกะแล้วใส่กลับได้เป็นต้องซีล
ครับ
แต่มันถ้าเริ่มมีอายุยางมันกระด้างต้องซีลกาวช่วยครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัว AC 200 Go Fast นะคะพี่
ครับ
มีกล่อง ECU นะคะ ตัวนี้สวิตช์นะคะ
อ่า
auto มี MAP sensor เมื่อแก๊สหมดก็จะตัดเข้าสู่ระบบน้ำมันทันทีนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้แป๊บ 6 มิลนะคะ ตัวถังเป็นใต้รถนะคะ พี่เป็นถังแคปซูล 58 ลิตรนะคะ
โอเค
ตัววาล์วเป็น multi valve ชนิดวาล์วนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่เซ็นรับรถตัวนี้ให้หน่อยนะคะ
แก๊สก็แนะนำให้เช็คทุก10,000
ครับ
โล
ครับ
หรือ1 ปีอย่างน้อยปีละครั้งครับเพื่อความปลอดภัยครับ
อ๋อ ความปลอดภัยเนาะ
ครับผม
ช่วงนี้งานเต็มเลยฮะ
ก็เป็นตามราคาน้ำมันครับ
แสง โอเค
ตอนเงียบก็เงียบอยู่นานครับ
<laughs> เห็นเขาบอกของผมเนี่ยประมาณอีกไม่กี่กิโลก็คืนทุนเนาะ2,000 โลใช่ไหม
เอ่อน่าจะสัก10,000
สมมติ
โลเดี๋ยวนี้ครับประมาณติดแก๊สเนี่ย10,000 โลก็คืนทุนครับ
อ๋อถ้า10,000 โลถ้าหลังจากนั้นผมก็กำไรละ
ครับ ใช่ครับใช่กำไรแล้ว
ซึ่งมันได้10 ปีเนาะถังหนึ่ง
10 ปีแล้วก็ต่ออายุได้อีกครั้งละ5 ปีรวมเป็น20 ปีแล้วครับปัจจุบัน
อ๋อครับก็ที่นี่ก็รับดูแลให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับได้หมดเลย
มาปรึกษาได้เนาะ
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องแจ้งลงเล่มหาก
เวลาเติมแก๊สเน้นนิดนึงนะครับว่าไม่ต้องอัด ตัดแค่ไหนแค่นั้นพี่
โอเคได้ครับไม่ได้อ่านเนาะ
บอกเขาน้องเต็มถังไม่ต้องอัด
โอเคได้ครับ
แต่ถ้าเราขอปัดเศษ3 บาท5 บาทไม่เป็นไร
โอเค
ถ้าอัดบ่อยๆเนี่ยมันจะมีวาล์วแก๊สจะมีวาล์วฉุกเฉินอยู่ safety valve ตรงนี้จะทำหน้าที่ บล็อกแก๊สให้มันเติมได้ประมาณ 80% ของความจุถัง
โอเค
ถ้าเราไปอัดบ่อยๆเนี่ยเขาเรียก over limit
อ่า
ผมจำไม่ได้ว่าได้กี่ครั้งหลายร้อยครั้งอยู่เหมือนกัน
อ่า
ถ้าเกิน limit ปุ๊บเนี่ยวาล์วฉุกเฉินมันจะทำงาน
ครับ
พอมันทำงานปุ๊บมันจะทำลายตัวเองเพื่อระบายแก๊สออกมาจนหมดถัง
โอเค
อันเนี้ยถ้าเกิดกรณีแบบนี้เนี่ย เราจะทำอะไรไม่ได้เลย
โอเคต้องเปลี่ยนถังเปลี่ยนวาล์ว
ต้องปล่อยให้แก๊สที่เราเติมเต็มๆใหม่ๆเนี่ย
อืม
ฟุ้งอย่างเงี้ย 3-4 ชั่วโมงอยู่หมดถัง
อ่ะ อันตรายนะ
ซึ่งอันตราย
โอเค
ก็อีกโหมดหนึ่งโหมดสุดท้ายโหมดฉุกเฉิน
ฉุกเฉินอ่ะ
หรือว่าสตาร์ทแก๊สที่เราคุ้นปากกันนะครับ
ทำไง
ใช้กรณีไหนส่วนใหญ่ก็น้ำมันหมดลืมเติมนะครับ
น้ำมันหมดปั๊มติ๊กเสียปั๊มติ๊กเสีย
<laughs> อันนี้ผมเจอบ่อยสุดน้ำมันหมดปั๊มติ๊กเสียหรือว่าพวกท่อน้ำมันแตกน้ำมันพ่นนะครับ
อ่ะ โอเค
แต่ถ้าเป็นเคสน้ำมันพ่นเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ใช้อยู่ดี
ก็จอดดีกว่าเนาะ
เพราะว่าถึงเราจะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าเวลาติดตั้งแก๊สให้ลูกค้าเนี่ย
เออ
เราจะมีตัวติดตัดปั๊มติ๊กอัตโนมัติให้ลูกค้า
โอเค
ไอ้ตัวเนี้ยทำหน้าที่ตัดไฟไปเลี้ยงปั๊มน้ำมันขณะที่เราเข้าโหมดแก๊สแล้วประมาณ30 วินาทีให้หลังนะครับ
ครับ
ถึงมีตัวนี้เนี่ยน้ำมันไม่ออกเพิ่มแต่ว่าน้ำมันที่รั่วอยู่มันก็ยังกองอยู่
โอเค
น้ำมันมันไวไฟมาก
ได้ครับ
มีประกายไฟหรือแค่ท่อไอเสียแดงๆเนี่ยก็ติดไฟแล้ว
ได้ครับ โอเค
ถ้าเป็นเคสกรณีที่3คือน้ำมันรั่วน้ำมันพ่นเนี่ยไม่อยากให้ใช้
โอเค
ตามช่างหรือลากรถดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ก็ส่วนวิธีสตาร์ทแก๊สฉุกเฉินนะครับผมเปิด on ก่อน
ทำไงครับ กด on
on ก่อนรอให้มันกระพริบประมาณ3 ครั้ง1 2
สาม
3แล้วเราก็กดค้าง
กดค้าง
ไว้อย่างเงี้ย มันจะมีเสียงปิดแล้วไฟจะนิ่งนี่คือการสตาร์ทแก๊ส
อ๋อ
บิดเลย
อ๋อ
สตาร์ทแล้วจะไม่เหมือนคันนั้น คนละอันกันฟังก์ชันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน
อะไรคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน
ถูกต้องครับผม
อันนั้นกดค้างสตาร์ทอ่ะ
อันนั้นอย่างนี้เลยไขว้มือเลยตรงนี้ไม่ต้องใช้มือเดียวได้เลยนะครับ
เออ โอ้ดีครับดีครับแพงกว่าอย่างเงี้ยนะ
พอ
<laughs> อันนี้เป็น Honda นะครับ ก็ยังใช้แก๊สเลย ถังโดนัท นี่แหละ นี่ครับ เป็นแก๊สกับน้ำมัน ผสมกันเนาะสตาร์ทน้ำมันเนี่ย สตาร์ทก็ แล้วกดขึ้นน้ำมันทีนึง ขึ้นน้ำมันไปก่อนนะเพราะว่าให้เครื่อง อยู่ในวอร์มสักพักหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแก๊สอัตโนมัติ นะครับ ก็คันนี้เป็นคันแรงนิดนึงฮะทำเครื่องมาเยอะ หมดไปเยอะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องพึ่งแก๊สครับ พึ่งแก๊สอยู่ดีครับเพราะว่าเป็นรถแรงด้วยแล้วก็ถ้าแรงมากก็ ไม่ได้ครับเปลืองน้ำมันฮะ นะครับ ผมว่าใช้แก๊สประหยัดนะครับเนี่ยวิ่งมาต้อง เติม วิ่งมาเท่าไหร่เนี่ย101 กิโลแล้วครับ101 กิโล แก๊สน่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่ แก๊สน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ อ๋อหมดเนี่ยหมดไปเม็ดเดียว แก๊สน่าจะหมดเม็ดเดียวครับเนี่ยก็ยิ่งวิ่งได้ประมาณ300 โลเนาะ300 โลก็ประมาณสัก400 กว่าบาทถึง500เนาะ ตกกิโลบาทกว่านะครับสำหรับผมขับเร็วด้วยครับมันก็ ต้องใช้นิดนึงฮะ ครับผม แต่เครื่องที่บอก Honda เปาะ Honda เปาะติดแก๊สแล้วมันมีปัญหาครับก็คือถ้า ต้องให้ช่างผู้ชำนาญติดนะครับแล้วก็เขาจะเข้าใจว่ามีการปรับการจูนแก๊สยังไง นะครับมันจะเปิดองศาเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเนาะต้องให้คนที่ เชี่ยวชาญครับแล้วก็คันนี้ก็ขับมาแบบเจ็ดจ้าน้ำครับไม่มีการซึมไม่งอแงเลยครับผมเนาะ แล้วขนาดเครื่องเก่านะครับ Honda นะครับเครื่อง VTEC เนาะ 2000 VTEC นะยังไม่ใช่ H เครื่อง H22 นะ ก็ยังโอเคเลยครับผมว่า ดีมากเลยครับ เนี่ยติดแก๊สก็ไม่มีปัญหานะครับ สบายๆครับ ถ้าจูนดีๆ Honda นี่เหนียวมากเลยนะครับ นั้นติดแก๊ส กับรถยนต์แรงๆก็ใช้ได้ครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับเพราะ มีหลายคนถามว่าติดและแก๊สกับรถซิ่งได้ไหม ได้เลยครับต้องจูนดีๆเลย ยิ่งเป็น Honda ด้วยครับก็ ไม่มีปัญหาครับเหนียวครับ นะครับแต่ต้องรู้หลักนิดนึงนะฮะอย่าจูนแก๊สเบา บางเกินนะครับ หรือหนาเกินไป นั้น ติดแก๊ส ปลอดภัยครับ ถ้าเราขับปลอดภัยเนาะ นะครับเมื่อกี้ขออภัยครับจะลองให้ดูเฉยๆว่ามันไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ปกติ ครับ